เส้นทางสู่อาชีพทนายความ สอบตั๋วปี การสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความหรือตั๋วทนาย คลิปนี้จะมาพูดถึงตั๋วปีนะคะ การสอบแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่ 1 ตั๋วรุ่น 2 ตั๋วปี ตั๋วปีคือ การสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความประเภทผู้ผ่านการฝึกหัดงานในสำนักงานทนายความมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี คุณสมบัติผู้สมัคร 1. จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต 4 ปี หรืออนุปริญญาตรีนิติศาสตร์ 8 มหาวิทยาลัยที่สำนักฝึกอบรมวิชาว่าความกำหนด 2. มีสัญชาติไทย ขั้นตอนการสมัครสอบตั๋วปี 1. จะต้องยื่นเอกสารแจ้งการฝึกงานกับสำนักฝึกอบรมก่อน หลังจากนั้นจึงจะไปฝึกงานที่สำนักงานทนายความได้ โดยท่านต้องดาวน์โหลดเอกสารแจ้งการฝึกงาน แล้วนำใบแจ้งการฝึกงานไปให้ทนายความเซ็น หลังจากนั้นนำใบแจ้งการฝึกงานมายื่นที่สภาทนายความ และรับใบนัดการฝึกงาน ต่อมารอเวลาครบกำหนด 1 ปี และเมื่อฝึกงานที่สำนักงานทนายความครบกำหนดไม่น้อยกว่า 1 ปีแล้ว จึงจะสามารถสมัครสอบได้ โดยช่วงเวลาในการสมัครสอบตั๋วปี เปิดสอบปีละ 2 ครั้ง เมื่อทางสำนักฝึกอบรมประกาศให้ไปลงทะเบียนสอบ ท่านก็เอาเอกสารต่างๆ แบบประเมิน ไปยื่นที่สภาทนายความเพื่อลงทะเบียนสอบ 2. ตั๋วปี จะมีการสอบข้อเขียนแค่ 1 ครั้ง แต่จะต้องฝึกงานในสำนักงานทนายความมาก่อนไม่น้อยกว่า 1 ปี จึงจะสามารถสอบข้อเขียนได้ หากสอบผ่านก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น แต่หากสอบข้อเขียนไม่ผ่าน ก็ต้องสอบข้อเขียนใหม่ในรอบการสอบถัดไป โดยไม่ต้องมีการฝึกงานใหม่ 3. ข้อสอบมี 100 คะแนนแบ่งเป็นปรนัย 20 คะแนน อัตนัย 80 คะแนน สอบผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 50 คะแนนขึ้นไป การสอบข้อเขียนจะต้องเขียนข้อสอบลงในแบบพิมพ์สาร พอประกาศผลสอบแล้วมีชื่อเราก็เตรียมตัวสอบปากเปล่าได้เลย หลังจากสอบปากเปล่าผ่านเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะมีการอบรมจริยธรรม และเข้าพิธีรับประกาศนียบัตร หลังจากนั้นท่านก็จะต้องนำเอกสารต่างๆ ไปยื่นขอจดทะเบียนใบอนุญาตที่สภาทนายความ ก็จะมีใบนัดให้ท่านหลังจากที่ท่านยื่นคำขอจดทะเบียนแล้ว ต่อมาสภาทนายความก็จะตรวจสอบคุณสมบัติและประวัติของท่าน จึงจะออกใบอนุญาตให้ท่าน เมื่อสภาออกใบอนุญาตให้แล้ว ก็จะนัดให้ท่านไปรับใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ดังนั้นเมื่อท่านได้รับใบอนุญาตแล้ว ถือว่าท่านได้มีสถานะเป็นทนายความเต็มตัว